อันนี้จะมาพากย์คลิปฟีนิกซ์ป่านะ ใน rank Diamond ก็มาดูเป็นแนวทางเป็นไกด์แล้วกันก็จะเป็นแนะนำนี่ก็เจอกับอเลเตอร์ แวน ฟอเรนติโนป่า แล้วก็ ลิเลียนาแล้วก็ไบรอน ก็ตัวโหดใช้ได้ ของเราก็จะเป็นสกัด offlane ตีลี่ carry แล้วก็นาตาย่า mage แล้วก็มีน่า roam จะเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไงอเลเตอร์นี่การตีจะเป็นจับนะ ก็ต้องระวังหน่อยเพราะจะเป็นจับ เหมือนเดิมออกจากฐานมาแล้วก็ เลือกเอาว่าเราจะไปจบที่เลนไหน เราลองดูว่าเลือกมาว่าเราจะไปจบที่เลนไหน จะไปจบ offlane หรือจะไปจบเลน carry อ่ะเราอยากเราอยากปั๊มเลนไหนช่วยเลนไหน พูดง่ายว่าวิธีเลือกดูว่าเราควรจบเลนไหน เราก็ดูแล้วกันว่าเรา เหมือนเราจะเลนไหนที่เราจะฆ่าได้ง่ายบ้างกันเถอะปั๊มปั๊มเลนปั๊มเงินได้ง่ายเลนที่เราอยาก gank อันนี้ก็เลือกที่จะไปจบ dark เพราะว่า dark เนี่ยเลน offlane เนี่ยมันเป็นเลนที่มันจะห้าวกันบ่อยก็มีโอกาสที่ฆ่าได้เยอะ ก็เลยเลือกที่จะไปจบ dark เดี๋ยวรอดู ก็ฟาร์มไปอ่ะวิธีฟาร์มก็อย่างเงี้ยกด skill หนึ่ง skill สองผ่าน creep ยิงยิงยิงไปอ่ะแล้วก็ระเบิดแล้วเราก็พยายามเดินเอียงออกมาก่อนนะมันก็จะเหมือนเร็วอันเนี้ยก็คือในกรณีที่ mage อ่ะเขาทิ้ง creep เลยเราก็มารับแทนให้
First blood!
เราก็มารับให้เขาเลยกลิ้งผ่าน creep ได้จะดีแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่กลิ้งไม่ได้ก็ไม่ต้องกลิ้ง นี่ก็แวะเล่นกับเขาหน่อยเนี่ยกลิ้งผ่าน creep เคลียร์ creep ถ้าสามารถเดินไปด้านหลัง creep ได้แล้วกลิ้งอ่ะกลิ้งได้เลยเพราะเราก็จะ creep มันจะตายเร็วมากถ้าสองก็แรง เดี๋ยวก็ทำเงี้ย
An ally has been defeated.
ก็ไม่มีอะไรก็ฟาร์มนี้เลยกลิ้งผ่าน creep กดหนึ่งยิงยิง อันนี้เราก็มารอดูแต่สกัดเราตายไปก่อนแล้ว พอสกัดเราตายปุ๊บถ้าในอย่างเงี้ยเราคิดว่าว่าตอนแรกเราจะ gank offlane ใช่ไหมเราไม่ gank ละ เราไม่รอแล้วเราไปหาทำเลนบนเพราะเราจะไปเอามังกรก็ต้องดูว่าเอามังกรไหวไหม อีกอย่างหนึ่งสำหรับมือใหม่นะที่ว่าทำไมถึงฟาร์มไปจบ offlane ถ้าเกิดมันได้เปรียบอะ Dark Slayer มันเอาง่ายกว่าเลนมังกร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพราะเลนมังกรเนี่ยเห็นไหมเราจะมาเจอแบบ เจอเขายืนอยู่เต็มเลย อันนี้ก็กลิ้งผ่านกลิ้งติดคือ
An enemy has been defeated.
แต่โชค ดี ที่ทีมเอาคืนได้ก็แลกๆกันไป
Dragon and Slayer
ก็เนี่ยนะเลนมังกร ถ้าเราจะเอา
You have been defeated.
buff มังกรอ่ะมันก็จะวุ่นวายแบบเนี้ย
Double kill!
คือมันของเขาจะแบบอยู่เยอะแต่ถ้าเลน dark อ่ะมันจะส่วนใหญ่มันก็อยู่แค่ offlane คนเดียวใช่ไหมล่ะเต็มที่ถ้าป่าเขาจบได้มันกันก็เจอสองสอง แล้วถ้าเกิดว่าเราแข็งกว่า
An ally has been defeated.
เขาก็ เสียเปรียบเขาก็เขาก็จะไม่ได้ dark อยู่ดี แต่เนี้ยก็ offlane ตายสองแล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วว่า offlane อะยากแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
offlane น่าจะเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่น่าจะตายเยอะขนาดนั้นถึงเล่นเป็นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็คือ offlane แพ้เลนไปแล้ว อันนี้คือแพ้แบบยับเลยแพ้แบบตายสองด้วยอะไรเงี้ย เงินจะต่างกันเยอะเลย ก็คือแพ้ขาดแล้ว อันนี้เราก็ลองมาดูดูว่าเอ้ยเขามาเฝ้าหรือเปล่าเขาไม่มาเอามังกรในที่เสร็จเรา ที่จริงแล้วป่าข้างเขาควรมาเอามังกรนะ อันนี้เรามาแวะดูเอาเขาไม่เอามังกรนะเสร็จเรา พยายามเอา buff มังกรให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้อย่างที่บอกถ้าเราอยากไม่อยากปะทะต้นเกมอะเราพยายามไปเอา Dark Slayer อ่ะแต่เขาไปเอา Dark แล้วก็แลกกันไป ก็เหมือนเดิมเล่นไปก็ให้ดู map ไปเล่นไปก็ดู map ไปเรื่อยๆ ให้มอง map อันเนี้ยล่างหนึ่งกลางสองบนสอง
ถอย
ห้าตัวโผล่แล้วฟลอเรนติโนวิ่งขึ้นบนเราสั่งถอยเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโดนฟลอเรนติโนไปปิดแล้วเราไปไม่ทันเราไปช้ากว่า อันนี้เราไปช้ากว่า แต่ว่า mage เขาไม่ได้เติมนะก็จะเป็นสู้สามสามอันนี้คือ mage ไม่มีคนมารับ creep แทนก็ต้องยืนรับ creep ไปก็กลายเป็นฟลอเรนติโนตาย คือบางทีบาง wave นะในการตัดสินใจของ mage อะบางทีถ้ารู้ว่ามาเติมแล้วได้อาจจะต้องเติมอาจังหวะนี้ที่กล้ากลิ้งหน้าเพราะว่าอเลเตอร์มันจับไปแล้วนะ
You have been defeated.
ก็คิดว่าเพื่อนจะตาม
You have
แต่ก็ตามแต่ตามช้าหน่อยอีกอย่างนึงก็คือเล่นเราต้องพยายามดู skill อันนี้ก็เพิ่งจับมันรีมาใหม่
defeated.
ก็ต้องพยายาม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่านเกมเยอะๆแต่ถ้ายังอ่านไม่ได้ก็เล่นตามพื้นฐาน ที่จริงแนะนำว่าให้ลองกล้าเล่นดู ไม่ต้องไม่ต้องกลัวตายมากอะให้แบบกล้าเล่นรู้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
skill เราเงี้ย เพราะว่าถ้าเราไม่ลองเล่นเลยเราจะไม่รู้ว่าอ๋อจังหวะแบบนี้เล่นได้นะ จังหวะแบบนี้เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยเกือบโดนลาดบูซะแล้วก็ลองดูก็ฟาร์มอย่างเงี้ยวนๆอย่าลืมวน timing ป่า เราจะ gank แค่ไหนอะไรเงี้ย ถ้าจังหวะมันไม่ได้โจรตัวจริงๆ ก็ไม่ต้องออกจากป่า ถ้าแนะนำว่าอ่ะดูยังไงล่ะอ่ะถ้าเขาบวกกันเลนบน เราฟาร์มแค่ครึ่งเดียวของป่าก็ได้ ฟาร์มครึ่ง blue ฟาร์มครึ่ง red แล้วบวกก่อน หรือยังไม่ต้องฟาร์มก็ได้ออกไปบวกก่อน เพราะว่าถ้ามันมี damage เราไปเติมมันก็จะปิด damage ได้ damage มันไม่พออะไรเงี้ยอ่านี่เรากันไหมออกมาดูก่อนกลางไม่มีคนรับ เรามารับกลางก่อน รับ wave creep ตามเลนไปก่อนอย่างเงี้ยเพราะในป่ายังไงเราก็มาฟาร์มได้อยู่แล้วเนี่ย เราก็ดูข้างล่างเขาสู้กันแล้ว ก็ไปเติมหน่อยอันนี้วิ่งมาหาเราพอดี
You have defeated an
กิ้งหน้าเมื่อมั่นใจว่าฆ่าได้ ถ้าไม่มั่นใจว่าฆ่าได้ เก็บกิ้งไว้หนีไว้หลบ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่ารีบใช้ มันเป็น skill ที่เป็นจุดเด่นของฟินิกซ์เลยนะ ก็คือแบบเอาตัวรอดได้ดี นี่ก็ไม่มีอะไรไหมเราก็คอยมารับ wave creep อ่ะเราเห็นแล้วฟีนิกซ์มันจะมีท่าเปิดพุ่มข้อดีมันอันนี้เรากลิ้งหน้าเลยเพราะเขาหมด skill เราลองใส่เลยเรามี red ด้วย red ก็คือจะตี slow นะที่ได้จาก golem ตัวสีแดง เราเดินหนีไม่ออกระเบิดตายอยู่แล้วเลือดเหลือแค่นั้น ก็คือ เล่นเป็นป่าต้อง อ่านเกมและกล้าเล่นกล้าจ่าย damage ให้เพื่อนเพราะเราเป็นตำแหน่ง damage นะนะถ้าเราไม่ได้เล่นป่าแทงขนาดแทงก็ต้องจ่าย damage อะไรเงี้ยเราเสียเปรียบแล้วเราต้องพยายามกลิ้งออกอันนี้ก็โยน ulti ไปใส่ creep ก็ได้อะไรเงี้ย creep ก็จะได้ไม่ออกมาอันนี้บาลอนเข้าหลัง คือเล่นไปก็พยายามดู map ไป ดู map เล็กนะหนีไม่พ้นมันมี red ข้อดีของ red คืออย่างนี้เลย slow ไม่มีอะไรแล้วก็ดูอ่ะมังกรขึ้นแล้วเขาตายสอง ป่าเขาฟอร์เรนก็ตายไบรอน offlane ก็ตายทางค่อนข้างสะดวกแล้วมังกรตัวนี้น่าจะเป็นของเราแล้วแต่เราก็อ่านเกมไปว่าแต่ว่าถ้า object เนี่ยขึ้น แนะนำให้พยายามมาตีให้ได้เพราะว่ามันได้เปรียบมันได้ buff เพื่อนฟาร์มเร็วเราตีแรง
An enemy has been defeated.
มันจะได้ เปรียบมาก มีผลเยอะพูดง่ายๆว่าไม่ได้ dark ก็ต้องได้มังกรสักตัวหนึ่ง ก็ เปลี่ยนวิธีการซื้อของนะมาเล่นแบบ ซื้อของแบบ นี้
Your team has destroyed a tower.
ก็กลับมาเล่นใหม่ก็มาหัดอะไรใหม่ๆเยอะอะไรเงี้ยหาความเหมาะสม ก็วิธีฟาร์มก็ดูตามนี้ได้เลยเพราะว่าก็เล่นฟีนิกซ์เป็นประมาณหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ถึงกับเก่งแต่พอเล่นได้ พอเข้าใจ skill มันอยู่ว่าเงื่อนไขของการฆ่าเงื่อนไขของการหนีจะทำยังไงอะไรเงี้ย อันนี้ก็ออกเป็น Spear of Longinus นะเพราะว่าต้องการลด cooldown ถ้าอยากแรงสุดๆก็แนะนำ Broken อันนี้เราเห็นแล้วเราโดนเราเปิดตาแล้วแต่เขายังไม่ออก ครับก็ไม่มีอะไรเห็นนะ ulti ให้โดนแบบสักทีนึงก็ยังดี stack มันก็ยังขึ้นได้สักหนึ่งทีสองทีอะไรเงี้ยปาปาไป cooldown มันไม่เยอะอะไรเงี้ยเราเห็นกลางอันนี้เห็นกลางแล้วก็มา ไม่ถึงก็ช่างมันอย่าฝืน เหมือนที่เคยบอกไว้ว่าอย่าไล่ไก่ ถ้ามันไม่มันไม่ได้อย่าฝืนอย่าพยายามวิ่งไล่ไก่เพราะเราอย่าลืมนะฝั่งเขาเรายิ่งไล่เข้าไปลึกแสดงว่าเราใกล้พวกเขามากขึ้นเขาก็เติมได้เร็วกว่าพวกเราใช่ไหม พอเขาเติมได้เร็วกว่าพวกเราอันนี้ก็เป็นเราก็จะโดนเขาลุมแก๊งไง เนี่ยไม่ได้ก็อย่าฝืนวนมาฟาร์มวนมาฟาร์มมาดูกระแส creep เพราะเพื่อนเราไม่ทำกระแส creep เห็นไหม เราอย่าให้กระแส creep มันตก แบบเนี้ยเขาจะเล่นยากเขาจะออกจากบ้านเขายากเหมือนโดนคุม map อ่ะเราเห็นแล้วล่ะเนี่ยแวนโดนแล้ว แต่เราเดี๋ยวเราค่อยไป เราไม่รีบ อันนี้แวนก็คือแวนหมดสิทธิ์สู้อยู่แล้วฟีนิกซ์มัน burst ได้เร็วกว่าถ้าระยะเวลา damage สั้นๆอันนี้ก็เติมกันสวยมีคนมาช่วยทีว่าโลมก็มาช่วย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เนี่ยก็เหมือนเดิมเห็น
An ally has been defeated.
วนฟาร์มป่าไปคือเห็น creep ป่าเกิดดูวินาทีเนี่ยวินาทีมันนับแล้วใช่ไหม red blue จะเกิดเออเราวนมาก่อนเลือดเราไม่เต็มด้วยเรามาฟาร์มให้เลือดมันเต็มแล้วเดี๋ยวเราออกไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
gank ใหม่ อ่าตอนนี้เราเห็นแล้วไอ้ไบรอนน่ะมันก็เป็นปัญหาแล้ว offlane แพ้ไปแล้ว offlane นะแพ้เลนขาดไปแล้วคือแจก save ตัวเองไม่เป็นนะก็ เป็นสกัด อันนี้เราก็มาหาเล่นกับไบรอนแล้ว ก็กดหนึ่งนะกิ้งสวนเลยก็ได้ไม่กลัวเพราะว่าเราชุดเดียวตาย ถามว่าทำไมถึงกล้ากิ้งหน้าทำไมจะรู้ได้ยังไงว่าเล่นได้ไม่เล่นได้เช็คเงินได้ พยายามให้ดูที่การเงินดู item คืออันเนี้ยที่ไม่กดดูเพราะว่ารู้เลยว่าเงินนำแน่นอนเพราะว่าถ้าเราได้ฟาร์มแบบเนี้ยบางทีเราเล่นจนชำนาญแล้วเราจะรู้เลยว่าอ๋อรวยกว่าอยู่แล้ว อาจจะเป็นการประมาทก็ได้นะที่จริงก็เช็คบ่อยๆก็ได้ late game อันนี้ปล่อยกลางเลย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปกติจะปล่อยเลนข้างปล่อยอะไรไปดันนะนะแต่อันนี้เราอยากได้กลางแล้วเราปล่อยกลางมันมันจะเคลียร์ creep ให้ด้วย
Team has destroyed a
ได้เปรียบมาก
An enemy has been defeated.
ก็พยายามแต่มันรอ Vanguard เข้าแป๊บนึงอันนี้เราเห็นแล้วเขาตายหมดเพื่อนดันได้อยู่แล้วอ่ะก็คืออ่านสถานการณ์เอานะว่ามันตายสี่ยังไงกลางแตกอยู่แล้วสิ่งที่เราต้องทำก็ไปดันกระแส
Enemy has been defeated. Team has destroyed a tower.
creep มาใหม่ ถ้าเพื่อนไม่ดันเราก็ดันจบทางเดียวมันยาก อันนี้เราก็สั่งถอย อ่าแต่ถ้าเกิดเขาจบได้ก็จบไปนะเพราะว่าทีมมันได้เปรียบ ก็คือแล้วแต่เราอันนี้เรามาเล่นตามกฎอะไรเงี้ยเขาตายซ้ำถ้าเขาเกิดมาตายซ้ำก็จบได้ก็จบไป ก็แค่นี้ ทีมได้เปรียบ ก็ เป็นวิธีการเดินเกมอ่านเกมแล้วกันนะว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเนี่ยก็ลองดูในคลิปดูบางทีก็ต้องมีจังหวะเสี่ยงๆบ้างถ้าเราไม่เพเสี่ยงเลยมันก็ ทำอะไรเขาไม่ได้ คือเล่นก็แนะนำว่าไม่ว่าตำแหน่งไหนคืออย่ากลัวมากเราต้องอ่านจังหวะเกมว่าเราเล่นได้หรือเล่นไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้วมันมีแค่แพ้กับชนะ เนี่ยมันไม่มีเสมอมันไม่มีแบบเล่นดีเท่ากันและชนะทั้งคู่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคือเราต้องพูดง่ายว่าหาทำหาทำหาเล่นนะก็เอาไปลองปรับใช้ดูก็จะเป็นแนวทางจะทำคลิปมาอธิบายเรื่อยๆแล้วกันจะได้เข้าใจเกมมากขึ้น อันนี้ก็ในแรง ไดมอนด์